เอาล่ะ สวัสดีครับ ผม ZLaSt นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว figure YAMATO ichiban Kuji นะครับ โอเค จะเป็นยังไงครับ ไปดูกันเลย โอเค ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ถึงแม้มันจะน้อยมากๆก็เถอะ เอาล่ะ วันนี้ผมจะมารีวิว เจ้านี้เลย figure YAMATO ichiban Kuji นะครับ เป็นอิจิบันกุจิในเซตเอ่อ B นะครับ อิจิบันกุจิเซตนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด เอ่อ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะครับ ผมอาจจะจำไม่หมด เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู ก็ที่ผมซื้อมาก็เป็นรางวัล B นะครับ ก็ไม่ได้ไปจับหรอก <laughs> ผมซื้อมานะฮะ ซื้อมาจากคนที่เขาจับมาแล้วเอามาขายต่อนะครับ โอเค มา มาดูในแง่ของราคากันก่อนเลย ราคาของ figure ตัวนี้จะอยู่ประมาณ rate ราคาจะอยู่ประมาณ สองพัน ไม่เกิน สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วแต่บางร้านนะ ก็จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลย อันดับสิ่งสำคัญเลย จะลืมไปไม่ได้นะครับ เขามีนี่ใบนี้มาให้นะครับ ใบคู่มือ เป็นใบคู่มือที่ มันไม่ใช่ใบคู่มืออะ มันเหมือนใบเสร็จซะมากกว่า ดูนี่จะใบคู่มือวิธีการประกอบ เอ่อ กระบองนะครับของ YAMATO นะครับ ก็มีแค่เนี้ย ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะ ก็ไม่เป็นไร ไม่สำคัญ โอเค เก็บไว้ โอเค เรามาดูสิ่งต่อไปที่เราเป็นตัวไฮไลท์แล้วก็สำคัญดีกว่า นั่นคือตัวของ figure นะครับ มา เดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ดู โอเค ไม่ อ่า เดี๋ยวนะ ผมขอปรับมุมกล้องแป๊บนึงนะ โอเค เสร็จเรียบร้อยละ โอเค มา เรามาดูตัว figure กันต่อเลยนะครับผม ตัว figure นี้ก็จะเป็น figure YAMATO นะครับ ก็จะอยู่ในท่า pose นะครับ พร้อมมีกับฉากพื้นหลังนะครับ เป็นฉากพื้นหลังนะฮะ เป็นฉากพื้นหลังของประเทศวาโนะนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ผมถือว่ารายละเอียดมันคมนะ พร้อมมาพร้อมกับนี่ตัวอักษร ซึ่งตัวอักษรสามารถถอดได้นะครับ มันจะเป็นสลักล็อก อย่างนี้ สลักล็อกมันจะเป็นตัวประมาณนี้นะครับ ก็วิธีเอาการจะตีเข้าไปก็มองดีนะครับ ถ้าฝืนยัดก็ระวังหักด้วยนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะ ก็สวยงามใช้ได้นะครับ ก็ติดเข้าไปข้างหลัง นี่ สำหรับกระบอง detail ผมถือว่าใช้ได้เนี่ยครับ ไม่ได้แย่นะครับ แล้วก็การลงสีของ figure ตัวนี้ก็ดีมากนะครับ ดูดีใช้ได้ นี่ครับ แล้วก็ตรงฐานจะสลักตัวอักษรไว้นะครับ สำหรับใครที่รู้ว่ามันหมายความว่าไงก็ดีใจด้วยนะครับ ซึ่ง อ่า ผมไม่รู้นะครับผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก โอเค ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของ figure ต่อกันเลยดีกว่านะครับ ในตัวของ figure ตัวนี้จะเป็นวัสดุ พี วี ซี เอ บี เอส นะครับ ตามที่หลังกล่องได้เขียนไว้เลยนะครับ ก็ส่วนสูงของ figure ตัวนี้จะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด โดยประมาณนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัว figure น่าอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง เซนนะครับ แล้วก็รวมจากฐานไปด้วยก็จะประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะครับ โอเค เอาล่ะ ในส่วนต่อมานะครับ เราจะมาดู detail กันแบบลึกๆนะครับ ก็ figure ตัวนี้นะครับ เป็น figure ที่ detail และรายละเอียดใช้ได้นะครับ บางจุดนี่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะตรงบริเวณใบหน้านะครับ หลายๆคนอาจจะเห็นจากภาพ Art Box นะครับ ว่าจะมีแผ่น พลาสเตอร์นะครับ หรือว่าแผ่นที่เขาเอาไว้ทำปฐมพยาบาลครับ แปะแผลอยู่ครับ อยู่ตรงบริเวณหน้าของตัว YAMATO นะฮะ ก็ figure ตัวนี้ก็ใส่มาให้ด้วยแถม detail ก็ค่อนข้างที่จะคมมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของใบหน้าสกรีนมาได้ดีมากๆเลย มีส่วนของเอ่อต่างหูนะครับ ก็สีดูดีนะครับ สีผมใช้ได้ ถือว่าลงสีไล่เฉดมาได้ดีนะครับ แต่ว่าจะติดตรงที่เอ่อมันไม่ใช่สีใสนะครับ มันไม่ใช่วัสดุแบบเอ่อเป็นใสๆนะครับ ก็เสียดายอยู่นะฮะ ก็อยากให้ปลายผมมันเป็นสีน้ำเงินออกแบบออกใสๆหน่อยนะครับ ก็เสียดาย แต่ว่าก็เข้าใจได้นะครับ มันเป็นงานจับฉลากเนาะ โอเค มา ในส่วนของ detail และรายละเอียดของเขา figure ตัวนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ประมาณนี้เลย นี่ครับ ส่วนของใบหน้าดูดีนะครับ นี่สีสันของส่วนตรงตัวเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไล่เฉดสีนะมานะครับ ไล่จากเฉดสีส้มตรงบริเวณนี้ครับ ค่อยๆไล่ขึ้นมาเป็นสีแดงนะครับ ก็ดูดีมากๆ แล้วก็ตรงส่วนของเสื้อสกรีนลายมาได้สวยงามนะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่ผมก็จะเรียกว่ามันเชือกแล้วกัน <laughs> ใครที่รู้ก็อย่าด่าผมล่ะ โอเค นี่ detail ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมถอดให้ดูด้านหลังก่อน นี่อ่าฮ่าด้านหลังก็จะประมาณนี้เนี่ยฮะ นี่ละเอียดใช้ได้นะครับ โดยเฉพาะปลายของบริเวณเชือกนะครับ ดูดีมากนะครับ มีรอยปมในการมัดด้วยนะ เห็นปะถ้าเป็นบางบางบาง figure บางยี่ห้อหรือบางแบรนด์หรือแบบเอ่อที่ line up ที่มันราคาอาจจะไม่ได้สูงมาก ก็ detail ตรงนี้อาจจะ ไม่ค่อยมีเยอะมากนะครับ แต่อันนี้มีเยอะมากนะ ก็นี่ในส่วนของตรงนี้ก็จะละเอียดยิบเลยนะครับ ในส่วนของลำตัวนะครับ ก็จะมีการไล่เฉดไล่เงามานะครับ นี่ส่วนของเอ่อ กางเกงนะครับ ก็จะมีนี่เลยเห็นปะ อันนี้จะเป็นปลายของเสื้อแล้วก็ตรงนี้เป็น สีเนื้อตรงขานะครับ แล้วก็จะไล่เฉดมาเป็นกางเกงนะครับ นี่ สังเกตเห็นได้ว่ากางเกงก็จะไล่เฉดมาเหมือนกันนะ เป็นสีแดงแล้วก็ จุดไหนที่เป็นเงาเขาก็จะเติมเป็น สีดำ ลงไปให้นะครับ ก็จะ ประมาณนี้มันก็จะได้มิติมานะฮะ แล้วก็ ในส่วนของขา นี่ YAMATO ก็จะใส่ รองเท้านะฮะ รองเท้าแตะที่โยเกียนะฮะ ก็นี่ประมาณนี้ ในส่วนของรองเท้านี่ผมว่าผมว่ามันค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆเลยนะ เป็นลายแบบไม้เลยอ่ะ ก็ลายไม้เลยอ่ะ ดีเทลยุบยับเลย ผมบอกเลย ใคร ซื้อมาตั้งโชว์ มันค่อนข้างจะคุ้มราคามากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่แบบ อยากจะซื้อมาทำสีต่อก็ผมว่า ถ้าทำสีเพิ่มอีกก็สวยเลยนะ นี่ประมาณนี้ นะครับ ก็ สำหรับใครที่อยากรู้ราคานะครับ ราคาของฟิกเกอร์ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ สองพัน นะครับ ถึง สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วแต่ร้านนะ ตัวนี้ที่ผมได้มาก็อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ ตอนนั้นที่ผมได้มามันราคา ค่อนข้างสวิงนิดหนึ่งนะ แล้วก็ สำหรับใครที่อยากได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับ สำหรับ ตัวนี้ผมให้คะแนนไปที่ แปดจุดเก้า เลยนะ ถ้าไม่ติดว่าตัว มัน ตัวฟิกเกอร์มันเล็กไปนิดนึงนะครับ ก็ แปดจุดเก้า นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ สำหรับตัวต่อไปจะเป็นฟิกเกอร์อะไร เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ